สวัสดีค่ะ มาค่ะ แต่งหน้าหนึ่งแมทนะคะ ตอนนี้ลงครีมกันแดดไว้แล้วจ้ะแต่เราจะไม่ทารองพื้นนะคะวันนี้ เพราะว่าครีมกันแดดมันเป็นโทนอัพค่ะ มันก็จะทำให้หน้า bright ขึ้นมาหนึ่งเบอร์นะ แต่ทีนี้เราจะต้องทาตาค่ะ วันนี้ขอใช้มือนะคะ เพราะว่าลืมหยิบแปรงค่ะ ขอใช้มือนะ ใช้มือก็ไม่ต่างกันนะคะ แต่มันแค่เลอะค่ะ ตอนนี้ลูกสาวกวนไม่ห่างเลย ข้าวก็กินแล้ว แต่ยังกวนมามีอยู่ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหืมเป็นไรคะคนสวย Love you หืมใครถนัดนิ้วไหนเอานิ้วนั้นเลยค่ะ ลูกคะ หนูอ้วนมากจนแบบ เนื้อแตกเลยลูกหืมโอเค แล้วก็สีเข้มข้างในนิดนึง อันนี้ของ Body Shop นะคะ The Body Shop ค่ะ เป็น glitter โอเค ลูกค้าลูกนั่งลงได้ไหมคะลูกขอบคุณค่ะ You want more kiss? ขอบคุณนะ โอเค เราลงเปลือกตาแค่นี้พออือฮึเนื่องจากเราไม่ทารองพื้นค่ะ เราทาแค่ครีมกันแดดที่เป็นโทนอัพ แล้วเราก็จะเขียน blush on นะคะ จะใช้ลิปสติกนำร่องไปก่อนก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวลิปสติกแม็กนะคะนำร่องไปก่อนนิดนึงทาไม่ต้องแบบตั้งใจนะคะ ไม่ต้องตั้งใจขนาดนั้นค่ะ ป้ายๆแล้วก็ขัดได้เลยค่ะ อย่างนี้เขาไม่เรียกถูๆปัดๆเขาเรียกขัดค่ะ โอเค นิดหน่อย ไม่ให้มันแดงๆ ตุยๆ มันโดนตบมานะคะ โอเค โอเค ตอนนี้เราทาอะไรอันแรกไปแล้ว ด้วยลิปสติกนะคะ แล้วเราก็มาตบด้วยอันที่มันเป็นฝุ่น ทุกอย่างใช้มี glitter หมดเลยค่ะ โอเค โอเค <laughs> ขอโทษ ลูกสาวเขามาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ วนๆเวียนๆเหมือนอำแล้วก็ออกอำแล้วก็ออกเงี้ยค่ะ นะเดี๋ยวนางก็เดินมาเดี๋ยวนางก็เดินไปนางจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะทั้งวัน เห็นความแก่ของเราไหมคะ มีถุงใต้ตานะ เราแก่แล้วนะคะ เราโมไส้เด็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ โอเค เขียนคิ้วเลยแล้วกันโอ๊ะเราจะเขียนคิ้วที่หลังการปัดมาสคาร่านะคะ ขอดัดขนตานิดนึง บางทีมันก็หนีบหนังตรงหนังตาเรานะคะเอาเข้ามาใกล้อีกหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปุ๊บ โอเค เรียบร้อยค่ะ ปาดด้วยสีดำค่ะก่อน หนึ่ง สอง สาม พอค่ะ แล้วก็ตบด้วยของ อันนี้ของ Maybelline นะคะ ส่วนอันนี้ของ Canmake ค่ะ Canmake เป็นสีน้ำตาล Maybelline เป็นสีดำค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ใช้หนึ่งนิ้วดึงนิดนึงนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตามอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แต่งหน้าไปออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ โอ้ยขอโทษในความใช้นิ้วนะคะ ไม่ได้ แสดงความไม่สุภาพนะคะ แต่นิ้ว ทำไมข้างนี้เราดัดขนตาไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ โอเค มาไหมอ่ะ โอเค มาอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม โอเค ขึ้นยัง ขึ้นแล้ว อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พอ Maybelline สีดำปัดนิดเดียวนะคะ อันนี้คือสีน้ำตาลค่ะ รูดเสริมนะ โอเค That's it โอเคนะคะ แต่งแบบเร็วๆ ลวกๆค่ะ โอ้ เลอะนิดหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ ทิชชู่ปาดเลย ค่ะ ง่ายๆ โอเคนะคะ ทีนี้เราก็จะเขียนคิ้วเหมือนเดิมค่ะ ของน้องฉัตรนะ เราโอเค ก่อนจะเขียนคิ้วนะ ตัวนี้เป็นฝุ่นค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น Maybelline มาสคาร่าที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แล้วมันออกเหนียวๆใช่ไหม แล้วก็เอามาปัดคิ้วค่ะ ปัดทรงคิ้วก่อน อย่าลืมนะคะ เรายังไม่ได้ทาแป้งนะ แล้วเราก็จะไม่ลงรองพื้นค่ะ วันนี้เราขอพึ่งครีมกันแดดที่เป็นโทนอัพนะคะ so หน้าเราจะขาวขึ้นหนึ่งเฉดหนึ่งเบอร์ <gasps> My gosh พังแล้ว <laughs> โอเค ลาก่อน goodbye พังซะละโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาตัวอื่น โอเค เราใช้ทั้งสองสีเลยค่ะ นี่นะ ผสมเลย ไม่ถนัดเลย โอเค พอค่ะ จิ้มสองข้าง แล้วก็ลูดๆกัน โอเคนะ ได้ไหม ได้แล้วเนาะ ตาได้แล้ว คิ้วได้แล้ว แก้มได้แล้ว contour หน่อยไหม ไม่ได้เอา contour มาด้วยสิ contour อยู่ที่นู่น โอเค แล้วก็ใช้ อันนี้ contour ก็ได้นะ เขียนคิ้วเนาะ โอเค ปาดมานิดนึง เหลาก่อน ใช่ไหม adapt เอา เนาะ ก็ลืมหยิบมาค่ะ มันอยู่ตรงโต๊ะนู้น แล้วขี้เกียจลุกด้วย ก็เลย เอาอันนี้แหละ <laughs> contour จมูกนะคะ โอเค โอเค แล้วขอตบ wing อีกรอบนึงนะคะ ทาจมูกด้วยค่ะ จะให้ดี นะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะทาแป้ง แป้งอะไรก็ได้ค่ะ แต่เราจะใช้ตัวนี้ก่อนนะ เป็น loosing powder ค่ะ เขาเรียกว่าอะไร loosing powder มา tap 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 นะคะ tap ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรูด เพราะว่าบางทีครีมเราไม่แห้งนะ แต่ครีมกันแดดของเราแห้งแล้วค่ะ เพราะว่าทาไว้สักพักละ แต่ว่าถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมนะ เราต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ ถ้างั้นมันจะเป็นปืดค่ะ เนาะ โอเค ได้ไหม โอเค เสร็จแล้วตัวนี้หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตบด้วย Maybelline เหมือนเดิม Fit Me ค่ะ Fit Me เราซื้อตอน 1 แถม 1 อุ๊อันนี้ ตัวนี้หยิบมาผิดนะคะ อีกตัวเปิดใช้แล้ว แต่หยิบผิดตัวค่ะ ไม่เป็นไร ก็ต้องใช้อยู่ดีเนาะ เป็นแป้งเนื้อแข็งค่ะ แข็งมาก แข็งมาก นะ แล้วเราก็ปัดทับไปเลย ของเราเป็นคนผิวสองสี อันนี้เราเลือกเป็นสี 128 ค่ะ เป็น 128 นะคะ 128 นะ โอเค ทีนี้เราจะทาลิปสติกนะคะ ปาดข้างใน NYX ค่ะ ซึ่งซื้อมานานแล้ว บางตัวก็พังที่เปิดพังนะคะ เสร็จแล้ว Ready ค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่ watching นะ บ๊ายบายค่ะ